ฮัลโหลจะไปไหนนะ
นี่ฮาวหนาวหายใจสูดเดียวก็อยู่ประเทศจีนมาครบหนึ่งสัปดาห์แล้ว ภูมิใจในตัวเองมากๆที่สามารถอดทนกับอากาศหนาวมาได้ถึง เจ็ด วัน อย่างน้อยรอบเนี้ยบีมไม่เหงาเลย เพราะว่ามีคุณซันซานคอยพากย์เสียงให้ตลอดเวลาบีมกำลังสงสัยว่าตอนที่บีมท้องเนี่ยบีมพูดเยอะขนาดนี้เลยเหรอลูกถึงได้จำเอามาหมด เดินเองก็พูดพ่ออุ้มก็พูด
บีมจะขอตอบคอมเมนต์นี้เพราะว่ามันจะยาวมาก
จะบอกว่าการทำวิดีโอของบีมนั้นมันไม่เบื่อเลย เพราะทุกอย่างที่เกิดขึ้นในวิดีโอมันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริง ถ้าบีมไม่ทำวิดีโอมาบีมน่าจะรู้สึกเบื่อมากกว่าเดิมเพราะว่าไม่รู้ว่าจะบ่นให้ใครฟัง ดีใจที่ทุกคนเห็นในความพยายามของบีมนะคะ บีมสัญญาว่าจะสู้ชีวิตต่อไป
อันนี้โดราเอมอนไง
โดอาเรมอนเหรอ
โดราเอมอน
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 สู้กับลูกก่อนเลยชีวิตวันๆ สารภาพเลยว่าการปฏิบัติตัวเป็นสะใภ้จีนที่ดี ผลพลอยได้ที่มีเราจะมีข้าวกินฟรีอย่างน้อย เจ็ด วันที่มาถึงประเทศจีน เพราะญาติโกโหติกาบรรพบุรุษบุพการีและเพื่อนฝูงผองเพื่อนคุณกิติอะเขาจะอยากเจอเรา แม้ว่าตอนอยู่บ้านผัวจะเลี้ยงลูกแต่เวลาออกไปข้างนอกเธอจะต้องสร้างภาพลักษณ์การเป็นเมียและแม่ที่ดี ดูแลลูกยิ้มหวานให้สามี feel นั้น แม้ว่าอยู่บ้านเธอจะใช้ผัวซักผ้าตากผ้าก็แล้วแต่ แต่เราเป็นหน้าเป็นตาเป็นตัวแทนประเทศในการเข้าประกวดหน้าที่สะใภ้เข้าใจปะภาษาจีนมันจำเป็นจุดนี้ที่เราจะต้องสนทนากับเพื่อนฝูงของเขาได้ รีบจดเลคเชอร์เลยสำหรับวิชาสะใภ้จีน คุณกิติเขาชอบปลูกต้นไม้มาก ไม่กลับบ้านมาเกือบปีเขาบอกว่าสวนหน้าบ้านรกมาก นั่งดูสามีทำงานบ้านเฉยๆเราก็ไม่สบายใจ เราก็เลยสั่งชาไข่มุกมานั่งกินไปด้วยดูไปด้วย เหยื่อรายต่อไปก็คือเพื่อนบ้านจำไว้ว่าอยู่ที่ไหนก็ตามมันจะย่อมมีป้าข้างบ้านและลุงข้างบ้าน สิ่งที่เราทำได้ก็คือยิ้มให้เขาหวานๆถ้าเขาหันมาให้เราตอบว่าเธอกินข้าวหรือยัง เพราะคนจีนชอบทักกันแบบนี้แหละกินไม่กินก็แล้วแต่ ถามว่าถ้าเขายังไม่กินเราจะชวนเขากินด้วยไหมก็ไม่ บอกแล้วว่า เจ็ด วันนี้กินข้าวฟรี ตกเย็นมาพาคุณหนูตระกูลลู่มาใช้แรงงานชดใช้ค่าข้าวไม่ใช่ เพื่อนคุณกิติชวนมากินข้าวที่บ้านอีกแล้วทำอาหารเก่งชวนกันเก่ง ส่วนคุณหนูตระกูลลู่เขาชวนมาเป็นแขกแต่มาเป็นแม่บ้านให้เขาเฉย เพราะหน้าที่กวาดบ้านที่บ้านนั้นเป็นของคุณหนูและคุณกิติ เครื่องดื่มรับอากาศหนาวมาละ ต้นตำรับน้ำเต้าหู้ สิ่งนี้เรียกว่าโต้เจียงหรือว่าโต้รู อากาศหนาวเขาก็จะชอบทำน้ำเต้าหู้กินเองนะคะ คนจีน แต่น้ำเต้าหู้ที่เขาทำก็คือไม่ใส่น้ำตาล ไม่ใส่เครื่องปรุงใดทั้งสิ้น เอาถั่วไปต้ม แล้วก็เอานมมันออกมา ทั้งกากถั่วและความสาบของถั่วนั้นมาครบ แต่ถือว่าดีต่อสุขภาพ กินข้าวอยู่ดีๆวันเกิดลูกเพื่อนอีกอะ <laughs> หนึ่งวันพันเหตุการณ์มาก เออ น้องบอกน้องอยากโตไปเป็นนักบินอวกาศ พอรู้ว่าเราเป็นคนไทยเขาก็จะขอให้เราร้องเพลงสุขสันต์วันเกิดเป็นเวอร์ชั่นภาษาไทย แล้วกูก็ต้องร้องด้วยนะ เหลือแต่ลุกขึ้นเต้นละเหตุการณ์ในวันนี้